สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับสาวกกิเลนผยองเข้าสู่คอนเทนต์ของเมืองทองทีวีนะครับ วันนี้นะครับเมืองทองทีวีช่วง INSIDE MTUTD นะฮะจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับมาดูภาพบรรยากาศฟุตบอลไทยลีกคู่บิ๊กแมตช์ ประจำสัปดาห์ที่ 19 นะครับระหว่างสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดของเราจะเปิดธันเดอร์โดมสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทีมปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะฮะซึ่งแข่งขันกันไปแล้วเมื่อวันเสาร์ที่ 29 มกราคมที่ผ่านมานั่นเองนะครับ นี่คือคอนเทนต์รวบรวมเหตุการณ์ก่อนที่ฟุตบอลไทยลีกจะเริ่มต้นสตาร์ทกันขึ้นนะฮะเช่นเคยนะครับก่อนที่จะมีการแข่งขันนะครับทางสโมสรเมืองทองของเราก็จะมีการตรวจโควิดนะฮะเพื่อที่จะส่งผลต่างๆไปให้กับทางไทยลีกนะครับเพื่อยืนยันรับรองในการลงสนามในแต่ละเกมนะฮะเดี๋ยวเรามาดูภาพบรรยากาศการตรวจโควิดของเหล่าขุนพลกิเลนผยองของเรากันจะอึ้งทึ่งเสียวสักขนาดไหนนะครับ
ว่าฉันและเธอหรือใคร อุลตราเมืองทองยิ่งใหญ่ หากพวกเรามารวมพลัง เป็นคนเบื้องหลัง จะแพ้ชนะก็สู้ ขอเพียงให้เธอรับรู้ ว่าเราสู้เพราะหัวใจ หัวใจ เรา ความผิดหวังวันนี้ลบเลือนความเป็นเพื่อนเข้ามาแทนที่ คือมิตรภาพดีๆที่มีให้กัน
Everybody have COVID stays together.
เป็นคนเบื้องหลัง จะแพ้ชนะก็สู้ ขอเพียงให้เธอรับรู้ ว่าเราสู้เพราะหัวใจ หัวใจ เรา
กูจิตตกเลยมั่ว
หลังจากนั้นเดี๋ยวจะมาเก็บตกการอวยพรวันเกิดของพี่เม่นภูมินแก้วตากันสักนิดหนึ่งนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมานะเป็นวันครบรอบวันเกิดอายุ 26 ปีของเม่นภูมินนะฮะแม่เห็นกันมาตั้งนานแล้วล่ะครับ แต่ว่าภูมินก็เพิ่งจะ 26 ปีเท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชม แอดนี่เห็นภูมินตั้งแต่ 16-17 นะฮะที่อยู่ใน academy ของสโมสรเมืองทองนะครับแล้วเดี๋ยวจับตาดูไคลแม็กซ์ระหว่างที่สัมภาษณ์พี่เม่นภูมินให้ดีๆนะฮะเจ้าพ่อคอนเทนต์มีเล่นมุกแบบไม่ปรึกษาด้วยล่ะครับ ก่อนอื่นนะฮะวันนี้ก็เป็นวันครบรอบวันเกิดของเม่นภูมิน Happy Birthday นะครับเม่น
ครับผมขอบคุณครับ
นะฮะมีความสุขมากๆในวันเกิดวันนี้
ครับ
ให้อะไรกับตัวเอง
ไม่มีครับ
<laughs> อ๋อไม่มีเงิน
ครับไม่มีเงินโอ้โหพี่มาเล่นอย่างนี้ผม
<laughs> นะครับผมอันนี้อายุครบ 26 เนาะ
ใช่ครับ26ปี
ครับไม่น่าเชื่อเจอเม่นตั้งแต่เด็กผ่านไปเร็วมากก็ยัง 26 อยู่
ครับ
<laughs> แล้วเจอตั้งแต่ 17 เนาะ 16 17
ใช่ครับ
นะครับผมพี่ไอเขาปฏิกิริยาดี
ครับผม
Happy Birthday อันนี้
เป็นไปดีครับมีความสุขมากน้องรัก
คือ smoke เหรอ
อ๋อพวกไฟพวกไฟ
อ๋อ
แต่ละคน เหลือเชื่อ สบายนะ โอ้โหยัง
<laughs> พี่เอียงธีรพลเยาะเย้ยนะครับ ดาว TikTok นะฮะ <laughs> พอตั้งกล้องจะถ่ายแกก็มักจะไม่ออกกล้องนะฮะแต่พอแบบบางทีไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายก็ชอบจะมาเล่นมุกแบบนี้นี่แหละครับ ก็เอากับพี่แกนะฮะ <laughs> หลังจากนั้นเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมมาดูภาพบรรยากาศของฟุตบอลไทยลีกคู่บิ๊กแมตช์เมื่อวันเสาร์ที่ 29 มกราคมที่สนามธันเดอร์โดมกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ต้องบอกว่าบรรยากาศคึกคักมากๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะแข่งขันกันช่วงเวลา 18 นาฬิกา ซึ่งแฟนบอลของทั้งสองสโมสรเนี่ยก็ต้องเดินทางมาที่สนามธันเดอร์โดมเนี่ยประมาณสัก 16 นาฬิกา ซึ่งเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา 16 นาฬิกาเนี่ย ไม่อยากจะพูดนะฮะ แดดก็แรงแรงนะฮะ ร้อนก็ร้อนนะครับ แต่ก็เพราะว่าใจรักจริงนะครับ ก็เลยมาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียวนะครับ นี่คือภาพบรรยากาศที่สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเดินทางถึงสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมนะครับนำโดยพี่อุ้มเทียวทรบุญมาทันนะฮะ ถึงแม้ว่าจะย้ายกลับไปเล่นให้กับบุรีรัมย์แล้ว แต่เจ้าตัวก็ยังคงเป็นขวัญใจของแฟนคลับเมืองทองอยู่ดีนั่นแหละครับ ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นมากๆเลยล่ะครับทีมบุรีรัมย์เองก็มีศิษย์เก่าของสโมสรกิเลนผยองของเราหลายต่อหลายคนเลยนะครับ อย่างวันที่เดินทางมาเมื่อวานเนี้ยนอกจากพี่อุ้มแล้วก็ยังมีอ่องตู พี่ใดปิยพลพานิชกุลนะครับ แล้วก็ยังมีพี่นิวพีรดลฉ่ำรัศมีอีกด้วยล่ะครับจริงๆก็มีพี่โน้ตจักรพันธ์แก้วพรหมอีกนะฮะที่ครั้งหนึ่งก็เคยเล่นให้กับสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดของเรานั่นเองล่ะครับ หลังจากนั้นก็เป็นภาพบรรยากาศที่ขุนพลกิเลนผยองของเราเดินทางจากโรงแรมที่พักนะครับเข้าสู่สนามธันเดอร์โดมก็จะเดินทางมาถึงก่อนประมาณสัก1ชั่วโมงครึ่งหรือ1ชั่วโมง45นาทีก่อนแข่งนะฮะก็แฟนคลับกิเลนผยองก็สามารถมายืนให้กำลังใจปรบมือหรือตะโกนเรียกชื่อให้กำลังใจเหล่าขุนพลกิเลนผยองของเราได้นะครับแต่ช่วงภาวะโควิด -19 แบบนี้การขอลายเซ็นการขอถ่ายรูปมันอาจจะลำบากสักนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเราก็หวังว่าแฟนคลับกิเลนผยองของเราที่ตะโกนเรียกขอลายเซ็นตั้งแต่กิเลนผยองหรือตั้งแต่บุรีรัมย์เนี่ยจะเข้าใจนะฮะเพราะบางทีก็อยากจะแวะมาล่ะครับแต่บางสโมสรเขาก็จะมีกฎ นะฮะในเรื่องของโควิด -19 เข้มพอสมควรนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศรอบๆสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมซึ่งต้องบอกว่าโอ้โห ผู้คนคึกคักมากๆเลยนะครับถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนจี๊ดก็ตามทีเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศนอกจากนั้นจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับแฟนคลับเมืองทองแล้วก็แฟนคลับบุรีรัมย์ด้วยล่ะครับแหมตามมาชมบรรยากาศรอบๆสนามเมื่อวันเสาร์ที่ 29 มกราคมกันดีกว่าครับ
พวกพี่คิดยังไงกับการกลับมาเยือนบ้านเก่าของโกอุ้มครับพี่
โอ้ก็เดือดแน่ครับวันนี้แบบ มันก็ต้องตามเรา มาริโอเต็มที่อยู่แล้วครับ
ครับแล้วคิดยังไงกับการที่เมืองทองยังไม่แพ้ใครในบ้านมาประมาณเกือบ1 ปีแล้ว
ต่อไป
ผมว่า วันนี้ก็ถ้าเสมอก็คือถือว่ามันก็เราก็มาหวังอย่างนี้อยู่แล้วแต่ชนะก็คือแบบกำไรของเราครับด้วยศักยภาพผู้เล่นของเรามันแบบ ยังสู้เขาไม่ได้ครับช่วงนี้เขามาดีครับ
ครับผมครับขอให้สนุกกับฟุตบอลครับผม
นะคะรบกวนอาหารเครื่องดื่มห้ามนำเข้านะคะ
ครับพวกพี่มาจากที่ไหนครับผม
อ๋อ มาจากที่กรุงเทพค่ะ
อ๋อนี่มาเชียร์อะไรครับเนี่ย
มาเชียร์บุรีรัมย์ค่ะ เพราะว่าที่บ้าน
อ๋อคิดยังไงกับ เกมลูกเกมวันนี้ครับ
โอ๊ยหนูได้3 แต้มแน่นอนค่ะพวกพี่คาบ้านชัวร์
โอ้โหแล้วคิดยังไงกับที่แบบเมืองทองเนี่ยครับยังไม่แพ้ใครในบ้านมาเกือบปีแล้วครับผม
อ๋อ ก็ รอดูวันนี้แล้วกันค่ะ
ครับผมขอบคุณครับขอให้เชียร์ฟุตบอลให้สนุกครับผมขอบคุณครับ
เห็นไหมล่ะครับคุณผู้ชมถึงแม้ว่าจะแดดแรงแดดเปรี้ยงมากน้อยสักขนาดไหนนะครับแต่แฟนคลับกิเลนผยองก็ตามให้กำลังใจกันล้นหลามเลยล่ะครับขึ้นไปนั่งจองที่กันตั้งแต่ แดดเปรี้ยงเลยนะฮะก็เรียกว่าครีมกันแดดก็เอาไม่อยู่แล้วครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาแดดร้อนจริงๆนะครับคุณผู้ชม <laughs> หลังจากนั้นก็ถึงเวลาที่ขุนพลกิเลนผยองของเราจะลงมาวอร์มที่สนามธันเดอร์โดมนะครับเกมในวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องตัวผู้เล่นบ้างพอสมควรนะฮะอย่างเยสเปอร์นิวโฮมเองทำผลงานได้ดีในเกมที่บุกเยือนราชบุรีก็ได้รับโอกาสในการลงสนามอย่างต่อเนื่องพี่ต้าสุพรปินากาตาโพนะครับก็กลับมาลงสนามเป็นตัวจริงแต่ว่าเล่นทางฝั่งซ้ายนะครับส่วนพี่บอลบุทวีช่วงหลังๆฟอร์มแกมาแรงนะฮะแกก็ยึดตำแหน่งทางฝั่งขวาเนี่ยยาวๆนะครับพี่เอิญพีรพงษ์เรือนนินก็สลับมาแทนพี่ต้นสมพรยศนะครับแน่นอนว่าเดี๋ยวกลางสัปดาห์ฟุตบอล FA ครับเนี่ยก็จะเป็นพี่ต้นกลับมายืนเฝ้าเสาอีกครั้งหนึ่งนะฮะทั้งคู่เนี่ยก็จะสลับกันเล่นแบบนี้นี่แหละครับทั้งพี่เอิญแล้วก็พี่ต้นนะครับนอกจากนั้นนะครับพี่โจอติคุณมีท้วมนะครับได้รับโอกาสในการลงสนามมาแทนเคนพิชาอุทราที่ติดโทษแบนในเกมนี้พอดิบพอดีนี่ก็ถือว่าเป็นการออกสตาร์ทเป็นผู้เล่นตัวจริงของพี่โจอติคุณมีท้วมในซีซั่นนี้ให้กับสโมสรเมืองทองเลยนะครับนอกจากนั้นก็จะตำแหน่งเดิมๆแล้วครับก็จะมีแค่เฮนรี่ครับที่ได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องในเกมนี้แต่ก็ต้องยอมรับแล้วครับว่า ความฟิตของเจ้าตัวเนี่ยยังไม่เต็ม 100% นะครับเพราะฉะนั้นลงสนามอาจจะเล่นได้เพียงแค่75 นาทีหรือ 80 นาทีเท่านั้นนะฮะแล้วก็เวลาในการฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมของเขาน้อยมากๆเพราะเขามาในจังหวะที่โชคร้ายที่ทีมมีอาการป่วยพอดีนะครับแล้วก็ไม่ได้ซ้อมร่วมกันอย่างเกมที่เราจะเจอบุรีรัมย์เนี่ยซ้อมแค่วันเดียวนะครับก่อนแข่งเพราะว่าก่อนหน้านี้เราบุกไปเยือนราชบุรีเสร็จปุ๊บนักเตะมีการล้าล้นทีมเลยละครับก็ปล่อยให้พักเต็มๆ1วันแล้วก็เพิ่งจะกลับมาทำการฝึกซ้อมก่อนแข่ง1วันเท่านั้นเองแน่นอนทีมเวิร์กระบบความฟิตต่างๆเป็นรองบุรีรัมย์ครับที่เขาพร้อมมากกว่าเพราะฉะนั้นแล้วเวลาลงสนามเราก็จะเอาใจนี่แหละครับลงไปสู้แต่ว่าหลังจากนี้เรื่องโควิด -19 ในทีมก็น่าจะดีขึ้นเป็นเงาตามตัวสภาพความฟิตทีมเวิร์กก็จะตามมาเรื่อยๆล่ะครับเพราะนี่ก็เป็นโจทย์ที่โค้ชมาริโอยูรอฟสกี้ค่อนข้างที่จะซีเรียสแล้วก็เครียดพอสมควรล่ะครับ
ครับพี่คิดยังไงกับที่เมืองทองเนี่ยยังไม่แพ้ใครในบ้านมาเลยเกือบปีแล้ว
อืมก็ถือว่ายังฟอร์มยังสุดยอดอยู่ในบ้านนะ แต่นัดเยือนอย่าเพิ่งพูดถึง
ครับผม ครับผม และ live score เนี่ยพี่คิดว่า live score ลูกสกอร์ออกมาเนี่ยจะเท่าไหร่ครับ
วันนี้หรอ2-0แล้วกัน
2-0 เราใช่ไหม
อ่าฮะเราสองสิ
อ๋อ
2-0พอเบา
แล้วคิดยังไงครับกับการกลับมาเยือนบ้านของโกอุ้ม
ๆอืม ก็วันนี้ก็อยากให้เขาลงตัวจริงอยู่นะ อืม
ครับ
แต่อย่ายิงนะ
ครับผมครับผมขอบคุณครับขอให้สนุกกับฟุตบอลครับผม
เออ
ในส่วนของไฮไลท์เกมการแข่งขันนะครับพูดรวบรัดสั้นๆเลยก็แล้วกันนะครับถึงแม้ว่าสโมสรกิเลนผยองของเรานะครับจะได้เล่นในบ้านก็ตามทีแต่คุณภาพคุณภาพของทีมเยือนเนี่ยก็ต้องบอกว่าแข็งแกร่งทุกตำแหน่งนะฮะแล้วก็เก็บชัยชนะ 5 นัดหลังในไทยลีกนี่มารวดเลยล่ะครับทีมอื่นอาจจะมีสะดุดบ้างแต่บุรีรัมย์เนี่ย5นัดหลังก่อนเจอเมืองทองเนี่ยชนะรวดเก็บได้15คะแนนเต็มนะฮะแล้วก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะเอาชนะทรูแบงคอกทีมรองจากฝูงมาได้ด้วยนะครับความมั่นอกมั่นใจมาเต็มสภาพร่างกายมีเวลาพัก7วันเต็มๆทุกอย่างดีกว่าเมืองทองนะครับก็เลยทำให้ในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับตัวรุกตัวต่างชาติของทีมบุรีรัมย์ที่เสริมเข้ามาใหม่เนี่ยทำหน้าที่ได้ดีทำให้บุญทวีเทพวงศ์ต้องหยุดฟาวล์นะครับและจังหวะการหยุดฟาวล์นี่เองรัตนากรใหม่คามิซึ่งเป็นเจ้าพ่อลูกนิ่งของทีมบุรีรัมย์นี่ฮะ ยิงเสาแรกนะครับเข้าไปให้ทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดขึ้นนำ1-0นะครับถึงแม้ว่าหลังจากนั้นเมืองทองของเราจะครองเกมได้มากกว่าและพยายามดาหน้าบุกเข้าไปก็ตามทีนะครับแต่ก็ต้องชมแนวรับของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดด้วยเช่นกันที่ยืนกันได้อย่างเหนียวแน่นหาจังหวะจบตรงกรอบเนี่ยยากมากๆเลยล่ะครับน่าอาจจะเป็นเพราะว่าทีมเมืองทองของเราซ้อมกันน้อยด้วยนะฮะในช่วงที่ผ่านมาก็เลยทำให้จังหวะสุดท้ายมันยังขาดขาดเกินเกินนะฮะยังคลำเป้ากันไม่เจอนะครับ ส่วนครึ่งหลังทีมเมืองทองของเราดีขึ้นกว่าครึ่งเวลาแรกละครับแต่ว่าก็ยังไม่สามารถที่จะส่งบอลไปตรงตะข่ายตีเสมอได้นะครับทำให้จบเกมการแข่งขันเมื่อวันเสาร์ที่ 29 มกราคมเนี่ยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดบุกมาเก็บ 3 คะแนนในถิ่นธันเดอร์โดมสเตเดียมไปได้นะครับแล้วก็ยังคงนำจ่าฝูงไทยลีกไปยาวๆแล้วครับส่วนเมืองทองของเราก็ตกมาอยู่อันดับ 5 ของตารางฟุตบอลไทยลีกนะฮะซึ่งก็ต้องลืมทุกอย่างให้มันผ่านพ้นไปและพยายามไปโฟกัสเกมFA คัพรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดตกค้างนะครับที่จะแข่งขันกันในวันพุธที่ 2 กุมภาพันธ์เวลาเดิมเลยละครับ 18 นาฬิกานะฮะแฟนคลับกิเลนผยองของเราท่านไหนว่างๆนะครับก็เรียนเชิญมาให้กำลังใจกันด้วยนะครับคนอาจจะไม่ได้หนาแน่นเหมือนเกมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นฟุตบอลกลางสัปดาห์และก็คู่ต่อสู้อาจจะเป็นทีมอุทัยธานีแต่ก็อย่าลืมนะครับอุทัยธานีเนี่ยเป็นทีมที่เขี่ยเมืองทองของเราตกรอบในฟุตบอลลีกครับเมื่อ 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นแล้วนี่คือเกมที่เราจะล้างตา ทีมอุทัยธานีอีกครั้งหนึ่งโหแล้วจริงๆแล้วอุทัยธานีเองนะครับตัวผู้เล่นเนี่ยก็คุณภาพไทยลีกทั้งหมดแหละครับไม่ว่าจะเป็นดัสกรทองเหลามงคลทศไกรวัฒนาพลายนุ่มนะฮะณรงค์จันทร์เสวกกิรติเขียวสมบัติหรือต่างชาตินะครับ ก็เป็นเกรดไทยลีกทั้งนั้นเลยล่ะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันพรุ่งนี้เมืองทองเหมือนเจอทีมไทยลีกนะฮะในฟุตบอลถ้วย FA คัพนั่นเองล่ะครับคุณผู้ชมท้ายที่สุดก็ต้องขอขอบคุณกองเชียร์สโมสรเมืองทองยูไนเต็ดของเรามากๆนะครับที่ตามมาให้กำลังใจตามมา support เกมการแข่งขันเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะหนาแน่นมากๆและเมื่อจบเกมการแข่งขันเราแพ้นะครับแต่ก็ไม่ได้มีเสียงโห่ด่า จากกองเชียร์กิเลนผยองของเรามากมายเหมือนเกมที่เราพบกับ BG ประทุมนะฮะก็หวังว่า นักเตะขุนพลกิเลนผยองของเราสภาพร่างกายจะกลับมาทันสำหรับเกมกลางสัปดาห์นี้นะครับเพราะว่าถ้วยนี้เราเองก็ยังไม่เคยได้แชมป์นะฮะแล้วก็น่าจะเป็นทางลัดทางเดียวที่จะพาสโมสรเมืองทองของเราไปเล่นถ้วยเอเชียได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็พยายามโฟกัสเกมกลางสัปดาห์นี้ให้ได้ถึงแม้ว่าหลังจากนี้จะต้องเจอท่าเรือไปเยือนหนองบัวพิชยะทีมแกร่งอีกทีมหนึ่งก็ตามทีนะฮะแต่ตอนนี้โฟกัสเกมต่อเกมมองเกมวันพุธนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับนี่คือคอนเทนต์ INSIDE MTUTD ที่เมืองทองทีวีของเราเก็บมาฝากครับ
วันที่เราต่างคนได้พบ และเจอกัน วันที่เราเหน็ดเหนื่อยและท้อใจ วันที่เราต่างฝันจะไปให้ไกล ต่อเติมพลังแรงใจให้กัน เธอที่ทำให้ชีวิตนี้พบวันใหม่ เธอที่เติมกำลังใจให้ กัน เธอที่พร้อมจะฝ่าฟันไป ด้วยกัน สิ่งเดียวที่พร้อมจะบอกเธอจากนี้ไป แม้ว่าเธอไม่รักเธอไม่รู้แค่ขอให้เธอเข้าใจเพราะคำนั้นอยากอธิบายให้เธอได้รู้ นับจากวันนี้ที่ตรงนี้ จะมีเธอตลอดไป ไม่มีเหลือไว้ให้ใคร ขอแค่ขอบคุณเธอสักครั้ง อาจแม้ว่าดูไม่ยิ่งใหญ่ ไม่เท่าที่ข้างใน หัวใจต้องการบอกเธอ